อุ้ยน่ารักมาก แต่ว่าพี่อยากได้แค่ตัวเนี้ยหมวยทำได้ไหมล่ะ
ได้ Duty free แล้วถ้าใช้สิทธิ์ของวันเกิดหมวย นี่ อันนี้ใช่ต้าเหนิงป่ะคะไม่ใช่นะ คือหลังจากที่พูดในเมื่อกี้ไปว่าคุณป๊อปจะมาทันไหมบอกก็มา duty free ได้ค่ะ
ทันอยู่แล้ว
ด้วยลุคนี้ เพราะว่านั่งวินมา
มันมีไอ้เมล็ดนั้นเยอะกว่าของไทยใช่ปะ
อีกเจ้าหนึ่งใช่ นี่มีแล้วนะอันใหม่
อาหารมาน
พี่ปุ๊บอกว่าเล็กแบบดมได้ทีละรู ใช่ กิฟน่ารักมากเลยอ่ะ กิฟติดผมอ่ะ น่ารักไปหมดทั้งตัวเนาะไหนหนูเล่าสถานการณ์ดีที่
ว่าเราต้องแบบเรา late แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราสายแบบสิบกว่านาทีแล้ว พอมาถึงปุ๊บหนูยังต้องมารออ้วนถ่ายรูปอีกแล้วลงมาก็ยังไม่ได้ขึ้นก็เลยโอเค
ไม่ แต่เมื่อกี้ที่รีบรู้ๆเกันเพราะว่าเราตกหมาตาย ตรงสมาชิก King Power จ้า
เราบอกเลยว่าเมื่อกี้เราซื้อของกันเยอะมากเลย เพราะว่าเดือนเกิดหนูแล้วก็เดือนเกิดเหมยที่ผ่านมา จากเดือนเกิดทุกคนจะบอกได้อีก สาม เดือน เพื่อจะแบบมีสิทธิ์ใช้ cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือสมมติว่าถ้าหนูซื้อเออของหมื่นหนึ่งก็จะได้ cashback มา ยี่สิบห้า สองพัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือสองพันห้าร้อยใช่ไหมเพื่อหนูไปซื้อช็อปอย่างอื่นต่อ ก็ใช้เงินส่วนนี้ได้เลย
อืม คือคุ้มเกิน เราไม่เกี่ยก็เลยยืนกดเครื่องคิดเลขกันงง เพราะว่าซื้อกันจนแบบเพิ่มมันลดเยอะมากเลยอะใครจะบินเนาะวางแผนก่อนบินกันดีๆนะคะ เพราะว่ามันลดเยอะมากจริงๆเมื่อกี้แบบจากเป็นหมื่นอะเหลือหกพันอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราอ่ะใช้นั้นด้วยเราใช้สิทธิ์ลดปกติด้วย แล้วเราก็แบบไอ้
เออ
cashback กับลดปกติมันจะแยกกัน
ลดปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พอซื้อถึง หมื่นสองพัน เขา on top ให้อีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์อีกก็เป็นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้โอ้โห
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
งงอะ
ถึงว่าถ้าเกิดใครสงสัยเรื่องแบบโปรโมชั่นต่างๆ เรื่องความแตกต่างระหว่าง cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าส่วนลดเนี่ย ก็คือถ้าใช้ cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย มันจะใช้เอ่อส่วนลดในฐานะสมาชิกไม่ได้ คนต้องอาจจะต้องแบบเหมือน base กันแบบดีๆ มันจะแบบเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เมื่อกี้เราทำทั้งสองอย่าง เราซื้ออันหนึ่งด้วย cashback เราซื้ออันหนึ่งด้วยแบบส่วนลดพิเศษก็คือโคตรจะคุ้มอ่ะเพื่อน คือวางแผนเก่งเกินปะ
จริง
ไม่เสียแรงที่ท่องโปรโมชั่นมาตลอดหนึ่งปี คืออยู่ในนี้
นี่ หรืออยู่ในนี้
อยู่ในนี้ด้วย
เอ้ย
ถูกข้างปะถูกได้
ไว้ไปเจอกันที่ฮ่องกงนะจ๊ะ
สับสนใจค่ะนิดหน่อยแล้วบอกว่าเนี่ยเราซื้อขนมมาเต็มเลยไปฝากเพื่อนๆที่นู่น
เธอเขาอร่อยมากนะทุเรียนทอดยังการันตี
จริงแต่บอกหมดแล้วว่าขอหนึ่งอัน
เจอที่ฮ่องกงจ้า
เราจะพิสูจน์กันปะพิสูจน์ว่าเรามีเพื่อนทุกประเทศจริง
ได้จ้ะ
เป็นไง แซ่บ เป็นไง แซ่บเลย อร่อยเวอร์ แอเลย
แต่ตอนนี้สภาพเราอะเหม็น
เราเหม็นตอนนี้ ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วนะคะแบตกำลังจะหมดนี่ผ้าม่านเปิดแล้วเหรอ เราเคยมีเหตุการณ์ผ้าม่านเปิดแบบ ที่ห้องที่ไหนที่นี้ปะ
ที่เซี่ยงไฮ้ที่เซี่ยงไฮ้
ฮ่องกงไปดูห้องอ้วนก่อนไป จี้เดี๋ยวไปดูห้องอ้วนกับอ้วนไปเอาไปดูไปดูห้องก่อนไป
เดี๋ยวเรามากันใหม่ในชุดนอนนะทุกคน รอแป๊บ
ไป
ตอนนี้คือ ห้องห้าสองศูนย์หนึ่งอ่ะ มันไปได้สองทาง เดี๋ยวรอดูกำลังแข่งกัน ว่าใครจะถึงก่อน ห่วยมันวิ่ง
ดูดิ
มองไม่เห็นนี่เลย
ดูดิคือมันเป็นแบบเนี้ยหาได้ไหม
หมวยมองไม่เห็นนี่เลยป่ะอันนี้หมวกตาหนึ่ง
ร้องแหน่อ่ะ
มองไม่เห็นนะหมวยเดินได้ไงวะ
วันนี้ตอนเช้าเราเริ่มต้นด้วยการทำงานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปขึ้นไป ปึ้ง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 เสร็จแล้วตอนนี้ตอนเย็นแล้วเลิกงานแล้วค่ะกำลังจะไป relax time ซึ่งวิธีการ relax ของเราก็เหมือนเดิม เรากำลังไปไหนคะ น้องสาว
โอเคไป เค เอ่อ เค อีเลฟเว่น หนูอยากทำเหมือนกันนะเว้ยหนูหนู
ยูทูบแค่ตั้งไว้สามร้อยบาท
สามร้อยหนูคิดว่าหนูไม่ไหวห้าร้อยได้ปะ
ได้
แต่ว่าพี่แจนพี่เหมยก็ห้ามมาให้หนูอยากกินนู่นกินนั่นเลยนะหมวยพี่อยากกินโยเกิร์ตอย่างเงี้ยคือโยเกิร์ตพี่แจนหนูก็หมดแล้วอะ
ไม่หนูที่แข็งแกร่ง
คือหนูยังไม่สามารถจะใส่
ไม่ถ้างั้นเราจะต้องสั่งแก้วหนึ่งอาหารกัน
มหาลัยหนูไม่อยากแบ่ง
ก็โดนแบบ
กินไม่ไม่อิ่มก็
ไม่ต้องห้ามกินเลย
เดี๋ยวทำไปพร้อมกันพี่แจนได้ปะ
ใช้เงินวันละห้าร้อย
คิดดูดิถ้าหนูทำใช้เงินแค่วันละห้าร้อยอะ
เอาละห้า
เดือนหนึ่งหนูใช้เท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยที่ค่ากินอย่างเดียวนะไม่เดือนอื่น
อ่า
หมื่นห้าไง
ค่าช้อปปิ้งด้วยหมื่นห้า ไหวไหม
แต่ตอนนี้หนูทั้งเดือนหนูเหลือใช้เงินได้หกพันแล้วถ้าหนึ่งใช้ไม่ได้หนูจะใช้เงินใคร
อ่ะอย่างงี้ห้าร้อยจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละพัน
โอเค ไม่ไม่เขย่ามาเลยในวีคหนึ่งอะเอาก้อนนี้มาให้หนูแบบ
เออ เห็นไหม
ที่ใช้ได้นะแล้วหนูจะบริหารเองไงมันมีค่าเท่ากันป่ะ
เออเหมือนค่าขนมไงเหมือนค่าขนมตอนเด็ก
เออ
เริ่มเดือนหน้า
เริ่มเมื่อไหร่
ก็เนี่ยเริ่มเลยกลับไป
เริ่มเดือนนี้ดิเพราะว่าต้องผอมเดือนนี้ ร้านชานมที่หนูซื้อแก้วไหม
เออแก้วเซรามูนนะคะ ที่ใครถามเนาะว่าซื้อที่ไหนมันคือร้านนี้นะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่ายังมีเปล่าแต่เห็นร้าน pre-order มีมีกันเยอะนะคะราคาไม่แรงมาก ก็ใกล้ๆกันแหละแบบประมาณ สองสามร้อยต่างกันยังโอเคอยู่ นี่จ้าไปเราจะตามไปดูเจช้อปปิ้งกัน ไหนบอกว่าไปถูก ให้ทายอยู่ที่ไหนเอ่ยแต่ก็บอกไปแล้วนะว่ามาอะไรก็อยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าพี่อยากได้แค่ตัวเนี้ยหมวยทำได้ไหมล่ะ
ได้
โอ้โหได้อะไรอ่ะได้ยกบล็อก
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะนัดเหมือน
นะ
อุ้ยอุ้ยนี่น่ารักมาก
กันเหรอ น่ารักนะ
เนี่ยน่ารักว่ะพี่ขอเป็นตัวหน้าสุดเพราะว่าเพราะว่าพี่เป็นแถวหน้าเรียนเก่งสุด
หนูขอเป็นตัวหลัก หนูขอเป็นแถวละแถวหลักเพราะหนูเป็นคนรุ่นหลัก
อันนี้เจ็บละมุกนี้ไม่โอเค <laughs> ไม่ accept คือนอยวะคือหน้าที่ตอนนี้ อุ้ยซาลาเปาน่ารักมาก
นี่
แกอย่ามองหน้าเราได้ปะ มินิโซเรานับไหมอะเริ่มเลยป่ะอยากไปมินิโซแล้วอะมันเริ่มเราจะกินโยเกิร์ต
ก็ปูนดิมันก็แก้วละสองร้อยเองป้าโยเกิร์ตอ่ะ
ฮะ โอ้
โยเกิร์ตบ้าเลยแก้วละห้าร้อย
ได้ไงพรุ่งนี้เนี่ยจองร้านอาหารห้าร้อยบาทยังไง
พรุ่งนี้อาหารเกินห้าร้อยอยู่แล้วเอางี้นับนะตั้งแต่วันกลับไป
ร้านอาหาร อ่ะฮะ
ก็วันที่ห้า
สาม
ก็สามเราไม่เจอกันแล้วใครจะควบคุมควบคุมกันเอง
ก็ ก็วันเองไม่วันที่สาม
วันที่สามที่ใช้เงินพ่อแม่
แล้ววันที่สี่พี่ไปดูหนังทำไงวะเนี่ยก็คนละสองร้อยยี่สิบก็หนูก็เหลือใช้ได้อีกสองร้อยแปดสิบ
เอางี้เวลากูทำอ่ะกูพัสดุเก็บเงินปลายทางแล้วก็แม่จ่าย
กูไม่มีใครอยู่ไงบ้านให้มีเหมียวจ่ายหรอ
เราอยู่ที่ร้านโยเกิร์ตแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสั่งโยเกิร์ตกัน Plain yogurt and granola and uh
นี่ของหนึ่งมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้หนึ่งสั่งไปแล้ว
มีกราโนล่ากับ
คัมเบิล
crumble อยู่นี่อยู่นี่ crumble
ไหนซาวเสียงอีกใครอยากให้หนึ่งเปิดร้านโยเกิร์ตรู้ป่ะอันนั้นในอันนั้นหนูมีคนไปเบนเยอะมากในกวางโจว
จริงเหรอ
จริงๆธนาคารเนี้ยเราก็รอให้เข้านะบัตร Travel Card เนี่ยก็รออยู่จริงๆธนาคารอื่นที่ไม่ใช่สีนี้ก็ได้ธนาคารอะไรก็ได้
อร่อยมากทุกคน
แวม
คือเมื่อกี้มีเด็กเด็กผู้ชายเลยกำลังเดาะบอลอยู่แล้วเหนิงเดินผ่านเราอยู่ข้างหลังเขามองเหนิงทีนี้เขามัวแต่มอง <laughs> เขาเดินเดิน
เขาได้แบบเนี้ยแล้วบอลอยู่หน้าพี่ใจเลย
แล้ว
แล้วเราผ่านแล้วเขาก็ตกใจเว้ยหรือว่าเขาว่าสูงเขาเลย
เออ
มองไม่เห็นเขาเลยไม่เห็นพี่แจ
คือนอยอ่ะเดินเดินสะดุดล้มเลยอ่ะเนี่ย
ไม่ได้มองหรอกแต่ว่าเขาสูงมากเลยหรอกปะ
เกือบละเกือบจ่ายตังค่าทำจมูกให้กูละ
นี่แผ่นแปะตาเสือของบ้านเรานี่
เข้าได้นะคะหนึ่งปวดหลังว่ะ
อุ้ย Potato Corner
ก็จะมีของกินเยอะๆ
พี่พีทสวัสดีค่ะ
ขอให้พัชรกิจการรุ่งเรืองรุ่งเรือง
เดี๋ยวพี่มานะพี่สั่งนาฬิกาไว้
ขอบเขาปิดเลย
เพื่อนใหม่เขาโทรมานะ
รู้แล้วทำไมแจนไม่ถ่ายมันกินไม่ได้ไงไอ้อ้วน มา
อุ้ย
อุ้ยแฮปเพนมากนะคะภูมิใจในคนไทยทุกคนอุ้ยอยากได้แมวกวักอย่างนี้มานานแล้วว่าอยากไปวางที่โต๊ะ มันดูอ้วนท้วมสมบูรณ์นะอ่าไปซื้อที่วัดญี่ปุ่นไปซื้อที่วัดญี่ปุ่น แล้วไอ้นี่เขากินอะไรขนาดนั้น
เดินกลับเลยปะ
เออไปเดี๋ยวปะ เดี๋ยวเราไป มินิโซกันเราเคยบอกทุกคนแล้วนะว่ามินิโซที่ต่างประเทศอะ <coughs> ของน่ารัก และ this
ยังไม่ได้สีม่วง อยากได้สีม่วง ได้สีชมพูใส่มาที่กวางโจว
โอเค
อยากได้สีม่วง จะทำได้ไหมอ่ะ คิดว่าถ้าไม่ได้อีกคงต้องยกบล็อกแหละ
สีม่วงได้ไหมขอสีม่วง ขอสีม่วง
ชานาเต็งเน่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 ง
ก็ยังดีที่ไม่ได้ตัวเดิม แต่ว่าไม่ได้อยากได้หมีไม้เท้าไง นี่มันล้อหนูป้าว่าหนูตกบันไดอ่ะทุกวันนี้หนูยังปวดเอ็นอยู่เลยนะ
ไหนอันนั้นอยากได้อะไรตัวนั้นอะ
อะไรก็ได้น่ารัก
เอาอันที่ไม่อยากได้ดิ
ไม่มี
แกต้องท้าเลยเขาบอกว่าอย่าพูดอันที่ไม่อยากได้เราจะได้ ท้าดิ เล่นกับระบบเร็ว
เอาตรงเนี้ยตรงกลางน่ารักดี สีน่ารักอยากได้ละอันนี้กล่องน่ารักอะ
ๆเอาไปเลยเอาเนี่ยเอาเลย
เฮ้ย
น่ารักน่ารักมากไหนดูดิมันอุ้มเงินอยู่ด้วยแปลว่ามันจะพาสละเงิน
แต่สีตรงกลางมันเป็นสีน้ำเงิน
นี่ก็หน้าก็มันหน้ากล่องฝั่งฉันก็แกไม่หมุนฝั่งนี้สักทีไอ้บ้าหน้ากล่องฝั่งนี้ทุกคน แต่ว่าหนึ่งมันหมุนกลับไปงี้
อยากได้สีตรงกลางอะ
มีอะไรที่หมวยไก่ปะ
อ๋อไอ้นั่นส่งของมาให้ป่ะมิเชล unbox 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 เลยว่ามันคืออะไร
อุ้ยได้รองเท้าอีกแล้วอะ
ไม่ต้อง
คลอสอาดิดาสนะคะ
อะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
เดี๋ยวเพิ่งดี
น่ารักมาก
ว้าว
นี่มันเป็นปากด้วย น่ารักน่ารักแน่แน่
ใส่เลย คืออะไร
รองเท้าน่ารักเกินอะ
ว้าว
เห็นหนูปะ
อืม
หนูเหมือนนั้นปะฝรั่ง
พี่ใจมันกลัวรูมันไปละ
จริงเหรอ แล้วเวลาพี่แจใส่เสื้อที่มันเป็นรูพี่แจไม่รู้สึก
อันนี้มัน too much รู
เฮ้ยเขาน่ารักเกินอะจริงทุกครั้งที่เรามาฮ่องกงอะเขาจะได้ตลอดเลย
อันนี้ตอบคำถามที่เคยมีคนถามไว้ ตรงนี้ เราอยากให้หนึ่ง get ready with me กับ everyday makeup มา
Everyday Makeup เราทำไปแล้วไงกับ
เออรอ on air รอ on air
Get ready เหรอ Get ready อะเราจะทำหลายครั้งแล้วป้าแต่ว่าแบบพอถึงเวลาจริงๆอะมันไม่ ready อะ
นี่ one day with ต้าเหนิงแบบยาวๆ เรียวๆ โอ้โห
เอาจริงป้าทุกคน เวลาที่ทุกคนบ่นว่าแบบดู vlog ไม่รู้เรื่องเลยค่ะมันเวียนหัวมากอะอยากจะบอกว่าพี่ๆเขาพยายามมากๆอะแต่หนูเป็นคนเดินเร็วมากแล้วก็หนูเป็นคนแบบทำทุกอย่างเร็วอะคือเขาก็พยายามจะถ่ายแหละแต่ว่าพอเขาถ้าเกิดเขาต้องเดินตามหนูอะเขาเดินไม่ทันแล้วถ้าเวลาหนูเลี้ยวหนูจะหนูก็เลี้ยวเลยแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดหนูไปช้อปปิ้งอะซื้อของเดินเข้าไปหนูเห็นหนูหยุดเลยเสื้อผ้าหนูไม่ค่อยรอกันแล้วเพราะฉะนั้นอะอยากให้ทุกคนเข้าใจ situation ของพี่ๆนิดนึงว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนะคะ เขาพยายามแล้วที่มันจะแบบไม่กลับหัวไม่อะไรแต่ว่าแบบบางทีอะคือเรามาทำงานอย่างอื่นด้วย การที่เขาแบบเหมือนถ่าย vlog ไปให้ด้วยอะเขาต้องทำหลายอย่างพร้อมกันอะบางทีเขาก็ไม่ไม่ได้มีเวลาโฟกัสกับการถ่ายแต่เขาพยายามจะถ่ายให้ขอโทษสำหรับการแบบเออสั่นบางทีหรือว่าวกไปวนมาหรือว่าการเวียนหัวของกล้องด้วย ทุกคนพยายามที่สุดแล้วค่ะมันรับมันหลายอย่างเลยกันจริงๆต่อ
เฮ้ยดูจริงจังไปเลย
จริงจังไงแบบถึงว่าคนจะได้เข้าใจว่าแบบเออทำไมแบบพี่ๆถ่ายแบบเวียนหัวเพราะจริงๆเราก็อ่านคอมเมนต์เหมือนกันแล้วเราก็เห็นว่าเออมีปัญหานี้พี่เหมือนกันเลยแก้ปัญหาการซื้อกล้องใหม่ไปเลยค่ะแต่ปัญหาไม่อยู่ที่กล้องอะค่ะอยู่ที่หนูและก็เออทุกอย่างที่เราทำณเวลานั้นมันหลายอย่างนะคะ
อันนี้กล้องใหม่นะทุกคนคิดว่าไงบ้าง
มันก็ชัดชัดอะไม่มีจุด
เออ ใบใบก่อนเผื่อให้คนรอว่าร้านแรกจะเป็นร้านที่หนูโปรดที่สุดเลยไหม
ร้านแรกเป็นร้านที่แบบหนูกับเจกินมาแบบน่าจะนานที่สุดแล้วก็แต่ก่อนเราจะไปแบบกับเพื่อนๆบ่อยที่สุด
ใช่ร้านนี้ไหมที่เป็นมีมที่เจแย่งหมูหนู
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แต่เจก็แย่งทุกร้าน
โอเคส่วนใหญ่ให้พาไปกินเยอะมากแล้วก็ให้เป็นพี่เลี้ยงเกล
คือเวลาไปเลี้ยงเลี้ยงเด็กอะเราอยู่บ้านพี่ชมไงแบบเราก็ไม่ไม่มีเวลาแบบถ่ายหรือว่าอะไรแล้วมันเป็นเหมือน
อืม
privacy ในบ้านเขาด้วยหนูก็เลยแบบไม่ได้อยากถ่ายอะไรเนอะไหม
เนาะ อืมรอดูเป็นสั้นๆใน ไอ จี หนูไปเนาะ
ในไอ จี ที่แบบเออเราแบบเหมือนพี่ชมล้งชวะลงอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายได อยากเห็นพี่เหนิงร้องเพลงเออว่าเราลืมเพลงเหนิงไปแล้วป้าพี่แจน
เออเดี๋ยวค่อยว่านะก่อนหน้านี้เราทำแค่อะไรที่มันเป็นเหมือนกับซีรีส์กับหนังที่เราเล่นใช่ปะแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะทุกคน
อุ้ยคนคิดถึงแมวคนอยากดูแมว
มันไม่ค่อยถ่ายมันหนีอ่ะ
vlog แต่งตัวแฟชั่นเยอะมาก
หนูว่าไม่ค่อย fitting ชุดเวลาหนูมาเมืองนอก
อุ้ย vlog one day อยู่บ้านน่าสนใจ
โอ้โหสภาพทุเรศทุลังเวอร์ที่ทุกคนสงสัยว่าทำไมชอบซื้อหัวดิสนีย์มาเพราะเวลาอยู่บ้านใส่หัวดิสนีย์ไงเวลาที่แบบเพื่อนมาหาแล้วสภาพแย่ๆ
ใช่ What I eat in a day ก็น่าสนใจไม่น่าจะได้
แต่แต่เสื้อผ้าเพราะไม่เพราะว่าก่อนไม่เคย
มินทำมาแบบ
fitting
อืม
เลยถ้าวันไหนหนูแบบเตรียมเสื้อผ้ามาแบบพอดีอ่ะหนูจะไม่มีเวลาไปซื้อเสื้อผ้าแบบเผื่อแล้วหนูก็จะแบบอาบน้ำเปลี่ยนชุดบ่อยกว่าปกติแต่ถ้าครั้งไหนที่หนูเอาเสื้อผ้ามาเกินอ่ะหนูจะแบบใส่พอดีแบบที่มันควรจะต้องเป็นอ่ะ
ก็ทริปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบ อุ้ยแล้วมีหัวมันออกมาจริงๆปะ
เหมือนจะมีจริง
ใช่ปะเนี่ยพี่ว่าไม่พี่ว่าแค่นี้
ขอดูได้ปะ มี
คือรอไปสนามบินได้มานั่งรอข้างล่างโรงแรม คือไปเลี้ยวยู่มาแป๊บเดียวเอง
น่ารักจริง
น่ารักมากเลยอะ
เหมือนใครอะแมวอะในบ้าน
ฟู่อีกแล้วดินั่นหนึ่งหลักฟู่อะ
ไม่พูดสีพูดสี
โคตรหนักอะยังไม่ได้ใส่น้ำเลย
ไม่เพราะมันใส่หนังมีเก้าร้อยป่ะ
หนักมาก
ด้วยอะไรวะหัวมันก็หนักก็วัสดุ
หัวมันอะ
รบกวนต้าเหนิงอย่าอย่าเติมน้ำเต็ม
ดีอะ เราซื้อมาสองร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะคะเผื่อว่ามีใครเห็นที่ร้านฮิวก็ลองดูเอา
ประมาณเท่าไหร่แล้วจริงๆคือไปฉี่ประมาณไม่ไม่ถึงห้านาทีอะไม่คิดว่าจะได้จากเซเว่นอะ
เดี๋ยวพี่แจมไปย้อนดูคลิปเลยหนึ่งพูดว่าหนูขอซื้อได้ไหมหนูเรียดิ
ขอได้ไหม
ก็ขอได้ไหนเปิดเร็วได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย
เปิดไม่ได้มั้ง